วันที่
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้าเบิ่งเฮ็ดงานเมื่อยแล้วก็เลี้ยงน้องๆเลยพี่น้องเด้อเลือดแป้งแล้วก็
ไปงาน
ปิ้งเป็ดแซ่บๆมาเด้อจ้าสุขุสุคน ในกันแจ่วขิงเด้อพี่น้องจ้า
สบายดี
มามามาพี่น้อง
เลือดแปงเป็ดเด้อมื้อนี้ จัดไปจัดไป
สบายดีพี่น้อง มากินเลือดแปลงกับปิ้งเป็ดน้ำกันพี่น้อง รับรองว่าอร่อยแน่นอนเลยพี่น้อง
คือบ่เอามาเผ็ดอันต้นเผ็ดของเฮามาเนาะ
เป็ดแดง
อันนี้มันบ่อยากเผ็ด หวานไหนน้องเคย
ได้ได้
มาแม่พวัน
คุณได้ชินั้นเดี๋ยวนี้
ยุคนี้
มันได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
บ่หวานมาเด้อ
มา
แก้เมื่อยพี่น้องเอ้ยคนดินหักกะยาเมื่อกี้นี่ ทำโอทำโอ
เป็ดโอนบ่
มันตันหนาทางมันบ่งามเลยจ้ะ
แม่นล่ะ
มื้อแรกกันนะทำโอมื้อแรก
เทมืออื่นก็เทยับมานี่ก็สิเอาหนาบ้านก่อนเลย
ว่ากันนะมื้อแรกทำโอว่ากันนะ
บ่ได้ทำบ่ได้ทำงดซะก่อน
เมื่อยเมื่อยนะมะ
เมื่อยได้ เมื่อยงดได้ ไม่มีอารมณ์จ้า <laughs> พวันเซลพี่น้อง ขาวขาว
เอาเลยนะปิ้งนะ จำกะปิดีกว่า
หวาน เดี๋ยวคนหวานให้จอบเลยเลย มามาพี่น้องสร้างสรรค์กันเล็กหน่อย ถึงสีเหี่ยวกับเพชรเด้อ
ชุดโลกเป็น
มาเพชรเหี่ยวนี่แหละเพชรมีประสบการณ์พี่น้องเลย
จ้างเหรอ
ทำไปได้
ลงมือเลยพี่น้อง
เด้อพี่น้องเด้อ
ฟังในเลือด
โปรดกินปิ้ง
เพิ่มเลือดพี่น้อง
น้าบ่าวอยู่หลังกล้องเด้อน้าบ่าวอยู่หลังกล้อง
แซ่บเฉย
แซ่บเฉย
บอกเลยเอาเป็ดหนึ่งนะมันเป็ดแห้ง
กะปิตัวนี้แซ่บ
มาเพื่อกะปิเอาอีก
แล้วที่ลงคอมเมนต์
เป็นนัว
แซ่บเลย
ลีได้เป็น
เป็นนัวกระดักกระโดดผล
เลย
กะปิเวียด
ปีเวียด
จนเห็นเป็นเม็ดๆเลยเนาะ
เออ
กะปิอันนี้ไข่แน่น
ไทย
ไทย กะปิกุ้ง
มีออยกับแม่
กะปิกุ้ง
ตีนี่กระปู
เจ้ากระปุกตัวนั้นแซ่บกว่าตัวนี้เลย กุ้ง จะซื้อกุ้งด้วยจะซื้อกระปูด้วย
ก็ได้ก่อนเนี่ยเขาซื้อมา
เจ้าแล้วเป็นคนซื้อ
ลืมราคา มันโดนเป็นแจกเลยนะ
แต่ดองเลย
งานแต่ง
งานโดงผม
เราซื้อมาเลย
อืม
สุดยอดเลย
แซ่บเนาะ
พี่จอยเลยเบิ่ง ใจละเลือดแปลง
จับใจบอกเลย
อืม ต้องหมักรสแรงเลย
มักเบิด
ปลามันขาดเลือดหลาย
เนี่ยเจ้าขาดเลือดคือกัน
มันกอกใช่บ่
ยืมมือบ่ยืมมือบ่
น้องเคย เอาแน่นุก
เอามาเก็บบาทเลย
จะไม่เสียทรงฮะ
เอ็ดทรงมาอย่างโลได้บ่แพน บาทเลย
เดี๋ยวเมืองเซโนพี่น้องแข็งฮะ
หลอกกัน
กลางเว้นผัดแดด
ของน้องของหมอนคือกับพี่น้อง
ออกมาเมื่อย ร้อนแป๊บเดียวนึงเมื่อยหรอกไปตอนหัวค่ำใครแน่ เขาคนได้หลายนะ
น้ำมือเศร้าเด้อลูกแต่เศร้าเนาะ
คนกลางเว้นนะคนได้น้อยเดียว แต่เศร้าก็
ถ้า
ตอนแรง
แถวพ่อนะก่อนเขาจะไปค้นนะไปไว้
สองรอบพอดีเออ เนาะ สองรอบ
คนละรอบเนาะ
สองรอบคนไหม
ผู้ช่วยกับผู้คนเนาะ
เดี๋ยวถือค้นซอยหรอก เบิ่งก่อนมันพอคุณก่อน
เอารถเอาเขับไปมันพอเที่ยวรถนะ
เรือจังหวะครับ
อืม มันเหลือเขาจังว่ากัน ไม่ยากหรอก
อืม
แซ่บแซ่บ มันผิด
ตั้งไกลเริ่มยังเยอะหลายคน
อย่างไร เนี่ย
เล็กอยู่
บอกละ โอเคครับ
จับใจ
มันหมาก
อืม
ขักเลย
มันเถอะ
ช่วงแล้วกินตรงนี้ไป หมักพริกเบาแผ่น
ขนาดเลยมันบอก
ถือเลย
จะคำเดียว
แก่ข้าวพี่น้อง
หายเมื่อยน้ำแก้เมื่อยน้ำมันบอก
หอมปากหอมคอ
เขาว่าคนที่ปลูกมะเขือเทศนะเขาว่า หรือว่าแน่นอนจะ
นะ
มันยาทุกแก่เขาว่า
บอกเกี่ยวนะขอ
เกี่ยวหรอก
บอกเกี่ยว
ว่า
บอ
มันตั้งพันเพชรเจ้าอะไรว่าไป
อีพอเราเว่านะ
พันเพชรมันก็เป็น บอก มันพันเพชรที่เนาะ มันเป็นพันบ่เพชรกับบ่เพชรพันใหญ่
เขาว่าคน
ถ้ามันบ่มักเป็นนะเขาว่าบอกเพชรที่
บ่แม่นนะ
ถ้ามันเป็นดกแหละ บอกที่คือการกระบอกม่วงเนาะแซ่บแซ่บต้นนี่ได้เป็นดำหน่อยสองหน่อยมัน
ออกดอกแล้วค่อยเสียดายฉันงัวกินของข่อย
มาเบิ่งคนนะคนแบบประเภทปลูกมะเขือเทศแท้
คนน้อยคนแย่นะ
แบบนี้อีลีนะ กูเสือเรือ
เขาบอกว่า
แบบข่อยได้เฮ้ยปลูกเพชรเพชรบอก
ครับ เขาบ่ได้กินหมักเพชรเจอเถื่อนเนาะ
คนปลูกมักเพชรนี่เขาว่า เป็นคนนั้นดกเลยเขาว่าน่าจะไม่อย่างดกเขาว่า
อืม
จะไปหากินเด้อเด็กคอยกำลังปลูกอยู่
ในปัญญาโก้
ตาเบิ้งมันสิเพชรบ่
มันสิเพชรบ่ ไปปลูกอยู่เพชรนะ
บอกคือ แต่เก่านะบางค้อยไหลมันมีแต่ นาตาเตียนแล้วปลูกเขามีแต่กบนาเราน่ะไปใส่เบ็ดกบนะ
หลายคน
กระทือคูด่างเบ็ดกบนะ
เออ
คนขี้ถี่นั่นตาเตียนเตียนทองหน้าวางเฮือนจะเลย ปล่อยมัน
เกี่ยวยังกันเฮ้ย คนที่หน้
เกี่ยวเลย
เกี่ยวแล้ว
ากับกบหลายเพราะว่า
วางหมดกบหลายขนาดคือคูด่าง
เราห่วง
เออมันเล่าหวงมันนี่
กูจะเข้าเด้อวะเนาะ
อืม
เออ
กูจะเข้าไปหลักกบกูเด้อ
เราจนหมักทุนมาดักยิงเอาซุปเมาตัว ดี
หอยยังมีบ่หอย
อยากไปหลักใส่ในหน้าเขา
เออหลักใส่
เขาเรียกไว้บ่
แต่ยังน้อยคุณแล้ว
เลี้ยงเอียงกบมัน
ธรรมชาติ
กบธรรมชาตินะไปโฮมใจหน้าลาวเนี่ยลาวเป็นคนขี่ที่
ธรรมชาติ เขาจะว่า
อืม
ไปใส่เบ็ดอยู่ในหน้าเขาหันซื่อๆเนาะ
มังมองพัดขอโทษนะพี่น้องมังมองข้ามาปีปีเป็นหลักแบ่งของเรานะ
อืม หมดแล้วจ้า
เออมังมอง
เจ้าไปหลักอีก บ่เฮ้ย
เออ
ตายจะกูเป็นคนขี้หลัก
แต่ยังน้อยเนาะ
อ่ายังน้อย เขาผู้ใหญ่แล้วพาไป
ค่อยตอนยังน้อย
หลักคือกันน่ะบ่
เคยขี้หลักพี่น้อง
บอกความจริงเหรอ
บอกความจริงไม่หลักหยังหลักหมักอินทรีหมักอินทรียังหมักยาวๆหั่นนะ
หมักอินทรี
หมักพาง
นุกยังบ่
หมักพางหมักพาง
นุกไปจะไปนำบ่นุก
ไปไป ไป
ด
ทันกันบ่พวกเจ้า
กดกบ่ได้เข้าเฮือนเขาดอก
อืม ต้นบริใหญ่นะคือว่าเนาะ
มันย้อนภาคหัวมาเด็กน้อยเนาะ
อืม
ตอนนั้นจักเฮาจักปีแหละเด็กน้อย
ประหยัด
เมื่อเราแห้งน้อยกับเจ้าแล้ว
ไปโรงเรียนแล้วไปโรงเรียนยังพัดไปโรงเรียนซ้ำ
ไปแล้วปหนึ่ง
ไปแล้วบอก
อืมปหนึ่ง
คือจื้อว่าของเจ้า
เราห้องมอเลยแต่เรายังปหนึ่งอยู่
ยังบ่ทันฮอดม
ยังบ่
ยัง
โอ้ยนะปสี่ปห้าเออปสี่ปห้าถ้าปหนึ่ง
ป .5
เออจื้อสมบูรณ์บ่ฮะ
น้องพะจ้างเอ้ยเฮาอยากมาอินชีทางแคมหัววัดนะมันผัดสูงบาดนี้
อืม
บัดนี้เห็นหมองมันอันมันหมากมันเอ็นลงหนนะแบบ
มันดกหลายมันจังเอ็นเนาะ
ดูกดกเฮือน คนมีเงินนั่นแหละ แล้วสิอันไปพาน้องไปปิดเอา
อืม
ให้น้องกิน
ต้นมันสูงบ่คือว่า
บริสูงปานใดนะ
ต้นมันต่ำๆหนึ่ง
เออ
คือว่าเจ้าเตี้ย
ต้นมันต่ำๆแล้วมันพาดหัวมานะแบบเฮาก็เอาอยู่นอกหัวพี่แบบ
มันเตี้ย โอ้มันอินทรีย์มันเตี้ยแล้ว
แม่ของเพิ่นจังซี่สิว่าหลักก็ว่าหลักแหละ
แบบเลิกเฮียอะไรเห็นนะนะยาก ยากเพราะเอื้อยเจ้าให้บ่เหรอเอื้อย
อืม
พาไปอ้นน้อยแน่อีนุกแน่ เฮาแล้วหัวโปกว่าง่ายๆซะ
อืม
เล่าให้ฟังบ่เด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ พอไปฮอดแล้วก็ปิดแล้วให้น้องว่าแต่ละคนแต่ละคนผู้ละหมากผู้ละหมาก
เขาเห็นบ่บัดนี้
โอ้เขาเห็นแล้วเขายืนเบิ่งเนาะเขาแหวนมืดได้สาเขาเห็นอยู่ทีหลักเขาขี่รถจักรอ้อมมาแต่ขนาด เสื่องข้างหลังแล้ว ชูหลักมาอีกที่กูเบ้าซั่นเพิ่นว่า บ่รักว่าซั่นจังเขาให้ มันยังอยู่ข้างหลังค่ะ
น้ำตากล้ามหน่วยไอ้น้องน้ำตากล้ามหน่วยแล้วญาติเออ
ย่านเลย
แล้วก็ทิ่มและทิ่มมาอินทรีย์ทิ่มลงอันทางหลังทิ่มใน
อืม
ถึงลงเออ
คลองเนาะ
เดี๋ยวไปกินซ้ำเนาะ
ทิ่มเลย ไม่ได้กินเลย
เจ้าคือ
แล้วก็เมื่อเลย มึงเป็นลูกไผวะสั้น
เจ้าคือ
อืม
มึงเป็นลูกไผบอกกล้าบอกแล้วเจ้าหน่อยเขาสิไปด่าแม่หัวเทือน
เออ
มึงเป็นลูกไผ
แล่นเลยบ่บัดนี้
บ่บอก พาน้องเมื่อแล้วชูอย่าหลักอีกเด้อว่าซั่นได้ ที่เขาไปคาคันสิเขาไปคอกับไผสิไปกล้าเฮือนเขาตั้งรวยเนาะเฮาผัดถูก บ่กล้าแล้วน้องผัดอยากบาดนี่
เฮ็ดอะไรดีเนาะ
กันมันผัดย้อนมากอะปิดเอาหมากซองหมากก็สิบ่ว่าติก็ว่าสิแหละ ความคิดนะนะ
บ่แม่นเราลักแท้น่ะเนาะ
เห็นมันยอดออกมาหัวนะ
เออน้องผัดยากเฮายากเฮายากปิดรถว่าซั่น
เจ้าคือตอบแล้วว่า มันหลักเจ้าจะเห็นบ่เนี่ย มันหลักถ้าเราหลักเจ้าบ่เห็นแล้ว
ยังน้อยมันบ่ฮู้
บ่ฮู้แหล้วบัดนี้อัน
มันจักจอบแล้วจังเนาะ
หมู่ลาวที่อันไปโรงเรียนนำกันเด้อเป็นอันน่ะ
ยัน
ก็เลยบ่ได้เว้านำเฮาเลยได้แบบมีแต่เว้าใส่เฮาล้อเฮาอยู่โรงเรียน
ว่าอีนี่ขี้ลัก
จนเฮาออกโรงเรียน
อีนี่ขี้ลักเด้อว่ะ
เชื่ออืม
อีขี้ลักอีขี้ลักอีขี้ลัก
มาเลยพี่น้องเลยเข้า
อายหมู่เขาเนาะ
บ่ได้อายย้อนมันเว้าดอก ย้อนตัวเองก็บ่มีแน่
ทุกอย่าง
มึงก็เว้าดูกระดักกระโดเนาะเท่าได้ปีแล้วก็จนขึ้นห้องม
อืม
เออ
ชอบว่าสุดๆมากินทีหมากเดียวนะครับ
อีขี้ลัก มาอีบ่ได้กินซ้ำทิ่มเบิดเนาะนุ
โอ้โห
บ่ได้กินที่มากินต้น
บ่ได้กินซ้ำ ลูกสาวเราค่ะ
จนให้ไอ้เขียวขึ้นให้พี่ต้นทั้งหน้าวัดพี่นอกจะได้กิน
ปีเดียวกัน ได้ลูกมันกับมันเอามาเข้าโรงเรียนนะเผิงนำกันกับอีลูก
หมากอินทีนะธรรมดานะมันเขาบ่ได้กินที่ใด
อู้
มันอินทีสื่อเขาบ่ได้กินที่ใดธรรมดา
หมากอันนะคะพี่น้องหมากอันดอกมันแดงๆค่ะนะ
ดอกยาวๆ
หมอกค้าง
ประเทศไทยบ่ฮู้ว่าเอิ้นดอกหยัง
มะพร้าม คนลาวเขาเอามะพร้าว มาก
เฮาเอิ้นหมากอินทรีได้หมากอินทรี
อินทีอินทีเขาเอิ้นนะ
อืม
ไทยจักเอิ้นหมากหยังแหละหมากอันหมากเขาหมักปลูกนำเทาหนทางดอกมันแดงๆหั่นนะแหละมันเป็นหมากยาวๆแหละเฮามาทุบกินในมันหั่นพี่น้อง บ่ฮู้ว่าทางไทยเอิ้นหมากหยัง แล้วมันดกแห้งของลาวค่ะ
นกยุงบ่
ปิดยายน้องผู้ละหมาก
เป็นที่เดียวแหละ
มันจะคล้ายๆขึ้นมาสตอเนาะมันหน่วยงาม
หางนกยุงหางนกยุง
เออคือในหมากทินเวลาเรากินนั่น
มันกัดหวานเนาะไปเนาะมันหวาน
แบบนั้นแหละ
ๆมัน
เนาะกินเนาะ
หวาน
มันหวาน
มาถูกก็เพื่อสิได้กินก็บ่ได้ของบ่ด้านดอกกินยากกินซ่าเทื่อได้ทางน้องหักยาก
ทุบทุบทุบเสือกเอาผ้าผ้า
ทางเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเห็ดเลียนไปตามทางนะ
บ่มีใครอยาก
ถ้าอยากก็กินรสเลยฮะเขาไม่ได้กินที่เลยหมากอันนี้ธรรมดามันหมากอันนี้นะ
โอ้ เราก็ด่าเฮาสี่หน้าสี่ตาว่าซั่นพัตตะเขตนั่นก็
เขาบอกกี่ทีมันหมากอันนี้
โอ้ย สิบ่รักของไผจักเทื่อแล้วบัดนี้
อืม
ไปกับน้องได้หลายคนประมาณ 4-5คน
มันค่อยหันหลักยังหูจักบ่ เอาเนาะ
เทื่อเดียวอันนั้นแหละ
หลักยังพูดบอกคนที่เราเรื่องคนที่หลัก ไปหาเห็ดนอนหน่อไม้พูดที่เป็นเขาดำนามาฝากเสียงบัดนี้ อยากน้องดำนาเด้ว่ะบอกนั่นแต่ยังบ่มีนาเนาะไม่น่าไปหลักดำนาเขานะว่ะไปลองเบิ่ง จับเอาเขาขึ้นไปกินข้าวทางนี้ก็จับกล้ามาคนละมัดมาว่างไว้ไปลักดำนาได้แปลกนะบ่ข่อยนะเอ้าเขาบ่เคยเนาะบางนาเนาะ
ใครอยู่ดอกไปหลักดำนาเขาบ่ให้ดอกเนาะ
มาสร้างหวานบ่
ลักดำนาเขาปัดหน้าแข็งๆดีใจกล้าเขาฮักหมดเขาว่าสู้เฮ็ดหยังนะแล่รถกันเลยเขาลักดำนาเขาบ่เคยดำมาจากลองเบิ่งฮักคอกล้าเขาหมดแล้วเขาว่าทีนี้นี้น่ะไม่ควันไม่
หลักดำนา
ใครอยู่ดอกหลักดำนา
ควันเขาลากแล้วเขาว่า
ไทเฮาอะหลักหอจำซี่เขาเนาะ
ลักดำนา ข่อย
จำจื่อเท่ากูมือเนี่ยลุง
หลักไปดำนาเฮาในเด้อใช่ดำดอก
อย่าไม่ยังก็ตาม
นี่แหละ คนยังน้อยนะ
เล็กๆน้อยๆก็บ่กะ
หลักดำนาข่อยก็เคยได้ข่อยนี่โคตรโพย
บ่มันเป็นสิ่งของบ่คิดว่าเขาสิขี้ถี่แห้งปานนั้นน่ะนะ
มากเลยมันธรรมดานะ
เฮาเขาบ่กล้าเข้าไปความเป็นเด็กน้อยพี่น้องบ่แม่นว่าคือบ่ไปขอเขาแต่แนมเบิ่งหลายเทื่ออยู่ว่าอยากเข้าไปไปยืนในหัวเนาะ แต่บ่เห็นคนเลย
ไปโรงเรียนย่างกายไปก็เห็นย่างมากก็เห็นอยากเลยอยากเลย
เฮาบ่เห็นคน อื้อ
วังน้ำตะกิ้วเด้อนะ
เงินไปโรงเรียนตะกี้บ่มีเนาะ 500เงินก็บ่ไปบ่มีเงินไหน
บ่ได้มีได อีอ้นน้อยอีนุกอีมนไปนำบ่ตอนน่ะ
รุ่นข่อยแห้งกระเต็กนะว่า
ไปไป
ไปบ่ บ่ได้ไปนะบ่มีอีมนนะ
นุ่งสิ้นกับสิ้นขาด
เอาเพิ่นก็เข้าโรงเรียนก็แล้ว
บ่มีนะบ่มีอีมนนะ
บ่มีไผ
บักตะถัน
เออก็ให้ข้างเม่น
แม่น
ถ้าบ่เม่นยังบ่เข้าโรงเรียนน่ะ
ห้าคนผู้ใดถ้าเฮาไปนะ
เด้อมีเฮามีเจ้าอยู่น้อยอะเจ้าตูน
เออบักตูนแม่นแหละบักตูน
อืม
รุ่นพวกเจ้าแห้งกระเต็กละวะรุ่นข่อยแห้งกระเต็กละโอ้รุ่นพวกเจ้าว่าความสุข
เจ้าจื้ออยู่บ่
เอาแง่ง
เจ้าจื้ออยู่บ่
แล้วก็ไปโดดน้ำน้องสาเนี่ยโอ้
อืม
ยคัก
กูมือ
ลักเอาเบ็ดกบอันไอ้เกียวไปใส่ปลาเห็นบ่ชื่อว่าน้องปอกไปกับปลาตาจะกู้น้อง <laughs> ตื่นเช้ามา
ปีงเนาะบัดนี้
มันก็มาขามนะ
ไปรับก้มห้อยเขาก็กับ
โตนจะขึ้นเลยได้ยานปีน
คือแล่นเลย
เข่าอันอีโม
ม่วนเนาะบางนาเนาะ
โตนเนาะ แล่นขึ้นโตนแล่นขึ้นนะว่าโตนลงแล้วอันน้ำมันขุ่นแล้วปีงมันสิมาค่ะ
จะ บ่ จะจำได้บ่อ่ะพากันไปอัน เอาด้วงเอาพากันลงน้องค่ะที่เจ้าปบเขาเนี่ยนะ ตอนนั้นที่ว่าข้างคนเนี่ยบังคับว่าพี่น้อง
<laughs> เราอะไร
เจ้าของผัด เห็นแถวแมงเขาละลอยหนีเขาเป็นป่า
เรามาแล้วพี่น้องเลย
ที่ว่าเอาซะให้แล้วโอ้โหครั้งนี้ป๊บลอยน้ำป๊บจะว่าไปลอยน้ำเป็นอ้อนง่ายกับป๊บดาวจุดเจจ่องเกลือไว้นี่
กบแล้วก็เมนปาก
อ่ะก็ฮู้บ่เนี่ย
อ้าวบอยัง ยังน้อยแบบมีนี่แบบว่าเราถึงขั้นนั้นเนาะเน้นปากอีนุกโซ่อะแต่ว่าโผล่ขึ้นมาเออหยอกกันนะเน้นปากอีนุก
นี่ เขาหยอกกัน
หมุดได้ซ้อน พากันซ้อนกันหมุดน้ำลอยน้ำอยู่พื้นบ่
ลอย เออเพิ่นสอน
สินแต้มเด้มาตีตีตีมันเป็น
บ่แล้วบ่บ่ได้สิแต้มส่ง
อ๋อ นุ่งส่งขาสั้น
รุ่นข่อยบ่ได้รุ่นข่อยสินแต้มหัดเอิก
ขาสั้นนี่แหละ
โอ้
แล้วก็ตีเป็นหมักหมักโค้งก็ลอยได้บัดเนี้ย
หัดเอิกยังมันมีหัดนม
ลอยน้ำนี้เออมนอีอ้นน้อย
บ่มีนมก็ข่อยอยากตีน้ำเนี่ยเดี๋ยว สินน้ำมันสิพองขึ้นมันเป็นคืออันห่วงยางนี่ลอยแล้วบัดนี้
ให้แล้วบัดนี้จ้องเครืออยู่หั่นแหละเขา
โอ้ม่วนคือหยังนี่
อยู่เพิ่นก็อยู่แจนั่นเฮาอยู่แจนี่จ้องเครือให้อยู่แล้วเบ้อเหลือใจเขาหนีปะตัวเองพอลอยน้ำบ่เป็นไปใกล้มันว่ะเหม็นปากมันมันแค่แมงอีนุก
เน็บเน็บได้แล้วก็ลอย
เว้าลายเลยพี่น้องลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า
จื้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ้าบ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง
ฝากช่องเลยด้วยจ้าพี่น้องช่อง น้องนัทพ่อหวานแม่น้อย น้องนัท TKS น้องนิว TKS พ่อหวาน
เมน
พอวัน
เอา
TKS นะจ้า
TKS ด้วยครับ
บ่าวแพนคนขยันบ่าวแพนสาวนุกแม่จี้พอแอจ้าพี่น้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย